พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องดีๆกันหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้ครับนายกสมาคมภัตตาคารไทยครับเตรียมเปิดโครงการข้าวแกงกำลังใจครับอิ่มละ 25 บาทครับแล้วก็อร่อยด้วยราคาถูกนะครับเตรียมเปิดขายพร้อมกันฮะดีเดย์วันที่ 1 สิงหาคมนี้ครับมีเบื้องต้น 100 จุดฮะอาจจะอยู่ที่ไหนกันบ้างมาดูกันหน่อยครับ นางธนิวรรณ กุลมงคลนายกสมาคมภัตตาคารไทยครับเปิดเผยถึงภาพรวมของเศรษฐกิจในมุมของผู้ประกอบการร้านอาหารครับบอกแบบนี้ครับตอนนี้เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นตั้งแต่มีการเปิดประเทศรวมถึงการผ่อนคลายให้สามารถนั่งทานอาหารเครื่องดื่มในร้านอาหารได้นะครับก็ทำให้ภาพรวมของธุรกิจร้านอาหารฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนความคืบหน้าในโครงการข้าวแกงกำลังใจอิ่มละ 25 บาทครับของสมาคมภัตตาคารไทยครับก็มีการเปิดจุดจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับร้านแรกนะครับอยู่ที่สาขาลาดปลาเค้า 54 ครับพบว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับโดยขณะนี้ถือว่าเปิดมาแล้วเป็นวันที่ 5 นะครับส่วนความคืบหน้าในการเปิดอีก 100 จุดนั้นปัจจุบันครับสถานีบริการน้ำมัน PT สามารถจัดหาพื้นที่จำหน่ายได้แล้ว 57 จุดรอบกรุงเทพและฝั่งปริมณฑลนะครับสาเหตุที่ทำให้ร้านข้าวแกงกำลังใจนะครับอิ่มละ 25 บาทขายได้นั้นครับก็มาจากการจัดหาวัตถุดิบครับของทางสมาคมภัตตาคารครับที่มีการรวมตัวกันครับซื้อจากพันธมิตรผู้ผลิตโดยตรงครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูจากทางสมาคมนะครับหรือว่าซื้อข้าวจากกลุ่มพี่น้องเกษตรกรครับก็เลยทำให้ได้วัตถุดิบที่ดีในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนั่นเองครับแล้วเตรียมจะเปิดจำหน่ายนะครับอีกหลายจุดนะฮะในวันที่ 1 สิงหาคม 2565 อีกด้วยครับนอกจากนี้ครับจะมีการขยายครับไปเปิดในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อเป็นการช่วยลดค่าครองชีพให้พี่น้องประชาชนนะครับในต่างจังหวัดอีกด้วยเช่นกันครับซึ่งทางนายกสมาคมภัตตาคารไทยครับก็บอกแบบนี้ครับสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับมองว่าหากภาครัฐครับออกมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่เข้มงวดโดยเฉพาะกับภาคธุรกิจร้านอาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจทำให้ธุรกิจร้านอาหารได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงและยากที่จะฟื้นตัวนะครับซึ่งส่วนตัวเชื่อแบบนี้ครับภาครัฐจะไม่ออกมาตรการที่เข้มงวดเช่นในอดีตที่ผ่านมาแต่จะเป็นการให้คำแนะนำในการปฏิบัติตนออกจากบ้านหรือว่าก่อนเข้าไปใช้ร้านอาหารซะมากกว่าครับ